สวัสดีค่ะนักศึกษาจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้รู้ลักษณะของธุรกิจประกันภัยแล้วนะคะ ส่วนแรกที่อาจารย์จะสอนเราก็คือธุรกิจประกันชีวิตนะคะ เรามาดูการดำเนินงานของธุรกิจประกันภัยนะคะ ธุรกิจประกันภัยเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจจากคณะรัฐมนตรีก่อนนะคะ และจะต้องจดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนจำกัดนะคะ หรืออาจจะเป็นสาขานะคะของบริษัทจำกัดที่จดทะเบียนในต่างประเทศก็ได้นะคะ การดำเนินงานจะมีอยู่ด้วยกัน2ลักษณะก็คือการประกันชีวิตและการประกันวินาศภัยนะคะ ซึ่งประเภทแรกที่อาจารย์จะสอนก่อนก็คือการประกันชีวิตนะคะ ซึ่งสามารถขออนุญาตประกอบธุรกิจนะคะได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ จะประกอบธุรกิจรวมกันไม่ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูการประกันชีวิตนะคะ มีการเรียกเก็บเงินค่าเบี้ยประกันนะคะ ในจำนวนเล็กน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับค่าสินไหมนะคะ ที่ต้องจ่ายหากมีภัยเกิดขึ้นจริงนะคะ เป็นการให้ความคุ้มครองนะคะ ในบุคคลแต่ละบุคคลนะคะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อชดเชยความเสียหายนะคะ ที่มีผลกระทบกับรายได้นะคะ ในอนาคตของผู้เอาประกันภัย เช่น ความตาย อุบัติเหตุ และความชรานะคะ เป็นต้นนะ การประกันชีวิตนะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ก็คือการประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลากับการประกันชีวิตแบบตลอดชีวิต การประกันชีวิตแบบสะสม และการประกันชีวิตแบบเงินได้ประจำปีหรือเงินรายปี ทั้ง 4 ประเภทนี้เราจะมาดูรายละเอียดของมันนะคะ การประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาเป็นการประกันชีวิตที่กำหนดระยะเวลาการให้ความคุ้มครองไว้แน่นอน ถ้าผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตภายในระยะเวลาที่ระบุไว้ในสัญญา บริษัทประกันภัยจะจ่ายเงินตามจำนวนเงินนะคะ วงเงินที่เอาประกันให้กับผู้รับประโยชน์นะคะ แต่ถ้าภายในระยะเวลาผู้เอาประกันยังไม่เสียชีวิตนะคะ มีชีวิตอยู่จนสัญญาสิ้นสุดลง บริษัทประกันภัยก็จะไม่คืนเงินให้นะคะ เช่น การประกันอุบัติเหตุในการเดินทาง การประกันภัยกลุ่ม อาจารย์จะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราจะไปทัศนศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ มหาลัยหรือว่าโรงเรียนก็จะทำประกันอุบัติเหตุในการเดินทางให้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง เช่น 1 วันนะคะ 2 วัน 1 คืน อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่า 3 วัน 1 คืนนะคะ หรืออย่างเช่นที่เราซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะในตั๋วเครื่องบินเขาก็จะขายประกันในตั๋วเครื่องบินไปด้วยก็คือประกันการเดินทางนะคะอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะซึ่งบริษัทประกันภัยเนี่ยเมื่อสิ้นสุดสัญญาก็คือเหมือนเมื่อเดินทางเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าเมื่อถึงปลายทางนะคะสัญญาจะสิ้นสุดลงและไม่มีการคืนเงินนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ ผู้ที่ทำประกันถึงแก่ความตายหรือว่าเสียชีวิตนะคะผู้รับประโยชน์จะได้นะคะเงินตามจำนวนวงเงินที่ทำประกันไว้นะคะ ต่อไปประเภทที่2นะคะประเภทที่2ข้อดีก่อนเรามาดูข้อดีของการประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาก่อนข้อดีคือ1ค่าเบี้ยประกันเนี่ยต่ำกว่าแบบอื่นนะคะภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน นะคะให้ความคุ้มครองด้านชีวิตของลูกหนี้นะคะเพื่อป้องกันความเสียหายทางเศรษฐกิจให้ความคุ้มครองในกรณีที่บุคคลในครอบครัวเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะคะข้อเสียก็คือ หากต้องการทำสัญญานะคะแทนฉบับเดิมที่หมดอายุต้องเสียค่าเบี้ยประกันสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าชำระค่าเบี้ยประกันภัยไม่ทันตามที่กำหนดนะคะสัญญาจะขาดอายุนะคะแล้วก็ให้ประโยชน์ด้านการคุ้มครองเพียงอย่างเดียวนะคะ ต่อไปประเภทที่2การประกันชีวิตแบบตลอดชีพเป็นการประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองกับผู้เอาประกันภัยตลอดชีวิต บริษัทประกันภัยสัญญาว่าจะจ่ายเงินตามวงเงินนะคะที่เอาประกันภัยให้แก่ผู้รับประโยชน์นะคะผู้รับประโยชน์เมื่อผู้เอาประกันเสียชีวิตโดยไม่คำนึงว่าการเสียชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อใด เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนอายุยืนก็ทำไมคะก็ส่งเบี้ยประกันภัยนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าทำไมคะจะเสียชีวิตแต่ถ้าใครอายุสั้นก็จะได้ประโยชน์หน่อยก็คือทำไมคะก็จะได้เงินคืนเร็วนะคะผู้รับประโยชน์ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะต่อไปผู้เอาประกันภัยต้องชำระค่าเบี้ยประกันภัยทุกปีตลอดชีพนะคะ ทุกปีนะคะชำระค่าเบี้ยประกันภัยทุกปีบริษัทประกันภัยไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้แม้ว่าผู้เอาประกันภัยจะมีปัญหาด้านสุขภาพเพราะนั้นเวลาเขาจะทำประกันชีวิตเขามักจะให้ผู้เอาประกันเนี่ยไปทำอะไรคะไปตรวจสุขภาพก่อนที่จะทำประกันนะคะบริษัทประกันภัยอาจกำหนดอายุของผู้เอาประกันภัยนะคะก็คือถ้าสมมุติว่า ถ้าตลอดชีพเนี่ยบางทีบางบริษัทเขาอาจจะ กำหนดนะคะว่าสิ้นสุดที่100 ปีอย่างเงี้ยค่ะเป็นวันสิ้นสุดของสัญญาก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนไม่มีใคร อยู่นานหรือว่าจะอยู่นานนะคะกว่า100 ปีนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็100 ปีนี่มันก็มากสุดแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อดีของประกันชีวิตแบบตลอดชีพก็คือจำนวนค่าเบี้ยประกันภัยเนี่ยจะเท่ากันตลอดชีพนะคะนับตั้งแต่วันเริ่มต้นสัญญา อายุของสัญญาจะไม่มีการกำหนดไว้นะคะโดยจะขึ้นอยู่กับการมีชีวิตอยู่ของผู้เอาประกันภัย แล้วมันก็เป็นมรดกให้แก่ทายาทหรือผู้เอาประกันภัยเมื่อผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตนะคะ ให้ความคุ้มครองกับผู้เอาประกันภัยตลอดชีพนะคะและการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะคะมันจะให้ประโยชน์ด้านการคุ้มครองมากกว่าการออมทรัพย์นะคะต่อไปข้อเสีย ถ้าผู้เอาประกันภัยมีอายุยืนนะคะ เราก็ผู้เอาประกันภัยก็จะทำไมจะต้องชำระค่าเบี้ยประกันภัย ตลอดถูกไหมคะแต่มันจะมีปัญหาตอนที่ทำไมคะตอนที่ สูงอายุนะคะเพราะว่ามันจะไม่มีรายได้มาส่งค่าเบี้ยประกัน นะคะ ถ้าความตายเกิดขึ้นกับผู้เอาประกันภัยในช่วงแรกๆของสัญญาบริษัทก็จะได้รับผลขาดทุนนะคะเช่นทำประกันได้2วันรถชนตายเงี้ยนะคะก็บริษัทก็รับผลขาดทุนไปนะคะ ต่อไปนะคะ การประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์นะคะปัจจุบันเนี่ยบริษัทประกันภัยมักจะออกผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าที่เป็นเนี่ยประกันแบบสะสมทรัพย์นะคะเป็นการประกันชีวิตที่บริษัทประกันภัยสัญญาว่าจะจ่ายเงินตามจำนวนวงเงินที่เอาประกันภัยไว้ให้กับผู้รับประโยชน์หากผู้เอาประกัน เสียชีวิตภายในระยะเวลาที่กำหนดอย่างชัดเจนในสัญญาแต่ถ้าสมมุติครบสัญญาและผู้เอาประกันไม่เสียชีวิตนะคะก็ยังมีชีวิตอยู่บริษัทประกันภัยจะจ่ายเงินให้แก่ผู้เอาประกันภัยนะคะ ผู้เอาประกันภัยต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยในจำนวนที่เท่ากันทุกปีตลอดอายุสัญญาหรือตามเงื่อนไขนะคะ ข้อดีนะคะก็คือให้ประโยชน์ทั้งด้านการคุ้มครองชีวิตและการออมทรัพย์ หากเงื่อนไขสัญญาระบุให้มีการจ่ายเงินคืนระหว่างสัญญาผู้เอาประกันภัยสามารถยินยอมให้บริษัทประกันภัยนำเงินดังกล่าวไปลงทุนในแหล่งเงินทุนอื่นๆได้ รอรับเงินปันผลหรือดอกเบี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะโดยผู้เอาประกันภัยจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของเงินปันผลนะคะจากการนำเงินไปลงทุนนะคะเช่นอาจจะไปลงทุนในหุ้นนะคะในเล่นหุ้นในตลาดหุ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราให้บริษัทประกันภัยเป็นตัวแทนเรานะคะ ข้อเสียค่าเบี้ยประกันภัยของประกันชีวิตแบบนี้จะสูงกว่าประกันแบบอื่นนะคะเมื่อกรมธรรม์ครบกำหนดและต้องทำสัญญาฉบับใหม่ค่าเบี้ยจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะอายุมากขึ้นความเสี่ยงก็มากขึ้นโรคก็มากขึ้นถูกไหมคะ ต่อไปการประกันชีวิตแบบเงินได้ประจำหรือเงินได้รายปีบริษัทประกันภัยนะคะสัญญาว่าจะจ่ายเงินให้กับผู้รับประโยชน์เมื่อผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตก่อนวัยเกษียณ นะคะ ส่วนใหญ่กำหนดที่เกษียณก็คือ60ปีแต่ถ้าหากว่าผู้เอาประกันภัยยังมีชีวิตก็จะจ่ายเงินประจำหรือเงินรายปีให้แก่ผู้เอาประกันภัยตลอดชีพหรือชั่วระยะเวลาหนึ่งตามที่ระบุไว้ในสัญญาก็คือถ้าสมมุติว่า60และยังไม่เสียชีวิตหลังจากนี้ก็จะได้เงินรายปีหรือว่าอาจจะได้เป็นรายเดือนเหมือนคล้ายๆเราได้บำเหน็จบำนาญนะลูกเริ่มตั้งแต่วันที่ผู้เอาประกันภัยไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะคะ การจ่ายเงินได้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจ่ายเป็นรายปีหรือรายเดือนก็ได้นะคะผู้เอาประกันภัยจะต้องชำระค่าเบี้ยประกันภัยในจำนวนที่เท่ากันทุกปีนับตั้งแต่เริ่มต้นสัญญาจนกระทั่งวัยเกษียณอายุ ข้อดีนะคะก็คือมันเป็นประโยชน์ทั้งทางด้านความคุ้มครองและการออมทรัพย์ ผู้เอาประกันภัยมีรายได้เหมือนกับมีเงินบำนาญเมื่อถึงอะไรคะวัยเกษียณอายุการทำงานนะคะข้อเสียก็คือการประกันชีวิตแบบนี้ผู้เอาประกันภัยจะได้รับประโยชน์มากเมื่อความตายเกิดขึ้นช้า หากทำสัญญาประกันภัยขณะที่อายุน้อยอาจเสียทำไมคะ เบี้ยประกันนานนะคะแต่ถ้าทำสัญญาเมื่ออายุเยอะก็จะเสียค่าเบี้ยประกันสูงนะคะ ทีนี้เรามาดูการบันทึกบัญชีเราจะเข้าสู่การบันทึกบัญชีนะคะ หลักการของการบันทึกบัญชีนะคะถ้าในหนังสือจะอยู่หน้า31การบันทึกบัญชีจะสอดคล้องกับลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติงานของบริษัทประกันชีวิต นะคะสัญญาประกันชีวิตเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสัญญาระยะยาว10ปี20ปี25ปีตลอดชีวิตนะคะผู้เอาประกันภัยจะต้องชำระค่าเบี้ยประกันภัยซึ่งไอ้ค่าเบี้ยประกันภัยตรงนี้จะถือเป็นอะไรของกิจการรายได้นะคะตลอดนะคะ อายุของสัญญา ซึ่งกิจการจะได้ปีละครั้งนะคะกิจการจะได้ปีละครั้งนะคะในจำนวนที่เท่ากันตลอดอายุสัญญา บริษัทประกันชีวิตอาจยินยอมให้ผู้เอาประกันภัยผ่อนชำระค่าเบี้ยประกันชีวิตเป็นหลายครั้งก็ได้นะคะ ลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติงานนะคะมันจะเริ่มนะคะตั้งแต่ลูกค้าเนี่ยแสดงความจำนงนะคะทำประกันชีวิตโดยการกรอกข้อความในใบคำขอเอาประกันนะคะเริ่มตั้งแต่การกรอกข้อความนะคะลงในใบคำขอเอาประกันผ่านนายหน้าหรือว่าตัวแทนของบริษัท พร้อมชำระค่าเบี้ยประกันภัยงวดแรก นะคะ แต่บริษัทเนี่ยจะยังไม่รับรู้รายได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าบริษัทเนี่ยจะต้องทำไมคะ นำใบคำขอเอาประกันของลูกค้าเนี่ย ไปทำอะไรคะไปพิจารณาตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบก็คือให้ลูกค้าเนี่ยทำรายละเอียดนะคะก็คือไปตรวจสุขภาพมาถูกไหมคะ บริษัทถึงจะพิจารณานะคะทำรายละเอียดข้อตกลงสัญญาให้กับลูกค้าลงลายมือชื่อ นะคะ เมื่อใดนะคะที่ กรมธรรม์ออกเมื่อนั้นเราถึงจะรับรู้รายได้ นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราปฏิเสธ บริษัทต้องคืนเงินค่าเบี้ยประกันที่เราเรียกเก็บมาครั้งแรกเนี่ยให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเงินงวดแรกที่เก็บมาเนี่ยยังไม่ถือเป็นรายได้นะคะยังไม่ถือเป็นรายได้ เมื่อไหร่ที่เราทำไมคะ เราได้เอกสารหลักฐานการตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วเราถึงจะทำไมคะทำสัญญาออกกรมธรรม์ ออกกรมธรรม์เมื่อไหร่เราถึงจะรับรู้รายได้ ต่อไปถ้าปีถัดไปนะคะบริษัทจะส่งใบแจ้งหนี้ล่วงหน้านะคะ ให้กับลูกค้านะคะเมื่อครบกำหนดชำระค่าเบี้ยประกันแต่ละปี ลูกค้าควรชำระค่าเบี้ยประกันให้ตรงตามกำหนดเพื่อให้สัญญามีผลบังคับใช้ กรณีนะคะที่มีความเสียหายเกิดขึ้น ผู้เอาประกันนะคะมีสิทธิ์เรียกร้องให้บริษัทชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เพราะฉะนั้นตอนที่ผู้เอาประกัน เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะคะ เราเป็นกิจการจะรับรู้หนี้สิน นะคะ ก็คือค่า สินไหม ทดแทน ค้างจ่าย นะคะ และเราตรวจสอบก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ บริษัทประกันชีวิตจะจ่ายเงินตามวงเงินที่เอาประกันเมื่อสัญญาประกันชีวิตครบกำหนดถ้าเมื่อไหร่ประกันชีวิตครบกำหนดนะคะเราจ่ายเลยนะคะเราจะไม่ นะคะรับรู้ไว้เป็นหนี้สินแต่เราต้องจ่ายเลยถ้ามันครบกำหนดตามสัญญา นะคะ ต่อไปผู้เอาประกัน ภัยอาจขอยกเลิกสัญญาก่อนครบกำหนดได้โดยขอรับเงินคืนตามมูลค่าที่สะสมตามสัญญาได้นะคะ ทีนี้คำถาม ค่าสินไหมทดแทนมีกี่ประเภทอะไรบ้างนะคะคำตอบจะอยู่ในหน้า32นะคะ ซึ่งค่าสินไหมทดแทนนะคะมีทั้งหมด8ประเภทนะคะ1. ค่าสินไหมทดแทนมรณกรรมก็คือกรณีที่ทำไมคะเสียชีวิตค่าสินไหมทดแทนกรณีอุบัติเหตุ 3. ค่าสินไหมทดแทนทุพพลภาพนะคะ 4. ค่าสินไหมทดแทนค่ารักษาพยาบาล 5. ค่าสินไหมทดแทนเงินครบกำหนด 6. ค่าสินไหมทดแทนเงินบำนาญ 7. ค่าสินไหมทดแทนเงินเวียนคืนกรมธรรม์ คือเงินที่ผู้รับประกันภัยเนี่ยสะสมไว้จากค่าเบี้ยประกันสำหรับผู้เอาประกันที่ทำประกันชีวิตตั้งแต่2ปีขึ้นไปนะคะต่อไปสุดท้ายก็คือเงินปันผลนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะหน้า33นะคะ ลองดูตัวอย่างการบันทึกบัญชีนะคะวันที่3ธันวา 25x0 ลูกค้ายื่นใบคำขอเอาประกันชีวิตพร้อมชำระค่าเบี้ยประกันชีวิตปีแรก นะคะ 25,000 อาจารย์บอกแล้วว่าวันที่เขายื่นใบคำขอยังไม่รับรู้รายได้ ยังไม่รับรู้ รายได้นะคะเพราะแต่เราได้เงินไหมได้เงินแล้วให้เอาเงินเนี่ยรับรู้เป็นสินทรัพย์ก็คือเดบิตเงินสดถ้าเขาจ่ายมา เป็นเงินโอนนะคะหรือรับเช็คแล้วขึ้นเงินเลยก็เป็นเงินฝากธนาคาร ให้เครดิตรับรู้หนี้สินลูกเงินรับฝากค่าเบี้ยประกันชีวิตนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเมื่อวันที่1มกราคม 2501บริษัทออกกรมธรรม์ วันที่3ธันวานะมาเขียนใบคำขอเรารับรู้บันทึกบัญชีรับเงินแต่ยังไม่รับรู้รายได้1มกราบริษัทออกกรมธรรม์หลังจากที่พิจารณาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วบริษัทออกกรมธรรม์อายุ10ปีวงเงินที่เอาประกัน 300,000 ค่าเบี้ยประกันชีวิตปีละ 25,000 โดยลูกค้าต้องชำระค่าเบี้ยประกันชีวิตตลอดอายุกรมธรรม์ก็คือ10ปี ต้องชำระภายในวันที่25มกราคมของทุกปี บริษัทจะจ่ายค่านายหน้าในอัตรา 10% เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะต้องบันทึกบัญชีคือหนูรับเงินงวดแรกมาแล้ว ก็คือเงิน 25,000 เนี่ยเรารับมาแล้วเมื่อวันที่เท่าไหร่คะ 25,000 รับเงินมาวันที่3ธันวา x 0ถูกไหมคะแต่อาจารย์บอกว่าให้รับรู้ไว้เป็นอะไร หนี้สินนะคะ เพราะนั้นให้หนูเอาหนี้สินตัวนี้มาล้างออกก็คือเดบิตเงินรับฝากค่าเบี้ยประกันภัยนะคะเงินเราได้มาแล้วแล้วเครดิตรายได้ค่าเบี้ยประกันชีวิตในวันที่เราออกกรมธรรม์ นะคะ เวลารับรู้รายได้ให้รับรู้ค่าใช้จ่ายไปพร้อมกัน นะคะหลักการก็คือเวลารับรู้รายได้ ให้รับรู้ค่าใช้จ่ายก็คือค่านายหน้าค่านายหน้าเนี่ยเราต้องจ่ายเท่าไหร่คะ 10% 10% ของค่าเบี้ยประกันภัย 25,000 เพราะนั้นหนูต้องจ่ายค่านายหน้า 2,500 แต่เรายังไม่จ่าย จากโจทย์เขาจะบอกว่า จะจ่ายในเดือนถัดไปเพราะฉะนั้นให้เครดิตค่านายหน้าค้างจ่าย เสร็จแล้วเขาบอกว่า บริษัทนะคะ จ่ายค่านายหน้านะคะทุกวันที่10ของเดือนถัดไปจ่ายค่านายหน้านะตรงนี้เป็นค่านายหน้า จ่ายค่าในหน้าทุกวันที่10ของเดือนถัดไปเพราะฉะนั้นหนูก็เอาอะไร เอาค่าในหน้าค้างจ่ายตรงนี้นะคะ มา ล้างออกแล้วเครดิตเงินสด นะคะ ต่อไปนะคะ ระหว่างปีถ้าสมมุติว่าเขายังไม่เสียชีวิต สิ้นปีหนูต้องทำการปิดบัญชีถูกไหมคะก็ปิดอะไรคะปิดรายได้ นะคะและปิดค่าใช้จ่าย ปิดค่าใช้จ่าย เพื่อหาอะไรคะเพื่อหากำไร ขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นเดิมนะคะ เดิมรายได้อยู่ด้านไหนคะ รายได้อยู่เครดิต เป็นบวกถ้า ปิดบัญชีต้องย้ายไปอยู่ทางด้านเดบิต ส่วนค่าใช้จ่ายเดิมอยู่ด้านเดบิตถ้าปิดบัญชีต้องย้ายไปอยู่ทางด้านเครดิตผลต่างคือกำไรหรือว่าขาดทุน นะคะผลต่างคือกำไรหรือขาดทุน ต่อไปในปีถัดไป x 2นะคะ นับไปนะคะทั้งหมด10ปีนะคะ x 2จนถึง x 9นะคะวันที่1มกราหนูต้องออกใบ แจ้งหนี้ นะคะต้นปี1มกราออกใบแจ้งหนี้แจ้งหนี้ให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นหนูก็เดบิตค่าเบี้ยประกันชีวิตค้างรับ นะคะเรายังไม่รับเงินอันนี้คือออกใบแจ้งหนี้ นะคะเพื่อเรียกเก็บค่าเบี้ยประกันให้รับรู้เป็นรายได้เวลารับรู้รายได้ให้รับรู้ค่าใช้จ่ายไปพร้อมกัน รับรู้ค่าใช้จ่ายไปพร้อมกันนะคะ แล้วเครดิตค่าในหน้าค้างจ่าย ลูกค้าจะต้องจ่ายภายในวันที่25ของทุกปี25มกราเพราะฉะนั้น25มกราให้หนูล้างบัญชีค่าเบี้ยประกันชีวิตค้างรับ ที่เป็นสินทรัพย์ออก นะคะ แล้วรับเงิน 25,000 นะคะเป็นค่าเบี้ยประกันชีวิต เสร็จแล้ววันที่10ของเดือนถัดไปจ่ายค่าในหน้า นะคะจ่ายค่าในหน้า31ธันวาปิดบัญชีเหมือนเดิมนะคะการบันทึกบัญชีจะวนแบบนี้ทุกปีปีสุดท้าย วันที่ ครบกำหนด ปีสุดท้ายก็คือก่อนที่จะครบกำหนดต้นปีใช่ไหมต้นปีหนูทำอะไรคะเดบิตค่าเบี้ยประกันภัยค้างรับอันนี้คือออกใบแจ้งหนี้ ออกใบแจ้งหนี้เสร็จแล้วนะคะ เวลาเรารับรู้รายได้อาจารย์บอกรับรู้รายได้แล้วต้องรับรู้อะไรไปพร้อมกัน รับรู้ค่าใช้จ่าย รับรู้ ค่าใช้จ่ายนะคะเวลารับรู้รายได้แล้วให้รับรู้ค่าใช้จ่ายไปพร้อมกัน เสร็จแล้วก็รับเงินนะคะในปีสุดท้ายเดบิตเงินสดเครดิตค่าเบี้ยประกันชีวิตค้างรับ เสร็จแล้ววันที่10ของเดือนถัดไปจ่ายค่านายหน้าเดบิตค่านายหน้าค้างจ่ายเครดิตเงินสด สิ้นปีครบ กรมธรรม์ครบกำหนด ให้เดบิตค่าสินไหมทดแทนเงินครบกำหนด 300,000 บาทเครดิตเงินสด นะคะและปิดบัญชี นะคะปิดบัญชีรายได้ค่าเบี้ยประกันชีวิต 25,000 เครดิตค่าใช้จ่ายตัวแรกก็คือค่านายหน้าจ่ายและค่าสินไหมทดแทนเงินครบกำหนดเพราะฉะนั้นปีสุดท้ายเราจะรับรู้ผลขาดทุนนะคะผลขาดทุนได้มาจากด้านเครดิตรวมกันได้ 32,500 ลบนะคะรายได้ 25,000 รายได้ 25,000 นะคะเพราะฉะนั้นผลต่างคือผลขาดทุนนะคะ